กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน
ดิฉันราชันทีมดิฉันทิศราค่ะ
ดิฉันนภัสราจตุโรดิฉัน
ดิฉันรัตนาวดีเรือง
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนบ้านหนองกระดิ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1โครงงานวัยรุ่นยุคใหม่ รับผิดชอบดี มีจิตอาสา New Teenage Good Responsibility Good Volunteer Project ทีมวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจพัฒนา กลุ่มเป้าหมายนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2จำนวน 18 คน วัตถุประสงค์ในการทำโครงงานเพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ระยะเวลาในการดำเนินโครงงานแบ่งเป็น2ระยะ ระยะที่1ระยะบุกเบิกระยะที่2ระยะตอกย้ำสร้างจิตสำนึกดีมีความรับผิดชอบ
ปัญหาที่ต้องการแก้ไขนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนบ้านหนองกระดิ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1ไม่ช่วยถึงการของครูซึ่งไม่มีครูว่าอยู่บ่อยครั้งพวกเราแกนนำรู้สึกไม่สบายใจเลยจึงทำโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ วิเคราะห์ปัญหาพบว่านักเรียนขาดสมาธิขาดความรับผิดชอบในการที่ตนเองได้รับมอบหมายทางแกนนำจึงไปศึกษาดูว่าพวกเราควรจัดกิจกรรมโครงงานนี้และฝึกความรับผิดชอบค่ะ
หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินโครงงานคือสังคหวัตถุสี่ได้แก่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานตา
ทานคือการให้การเสียสละเพื่อไปช่วยเหลือเพื่อนค่ะ
ปิยวาจาคือการใช้คำพูดสุภาพและขอให้กำลังใจเพื่อนอยู่เสมอ
อัตถจริยาคือการทำให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนตนและส่วนรวมเสียสละไม่เห็นแก่ตัวและช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
สมานตาคือการร่วมทุกข์ร่วมสุขเพื่อเกิดความสุขของคณะค่ะ พระราชดำรัสของรัชกาลที่ 9 ที่พวกเรานำมาใช้ เรียนความรู้ ทำการงาน และทำความดี
กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมสำรวจปัญหา พวกเราแกนนำและกลุ่มเป้าหมายทั้ง 18 ได้ช่วยกันระดมปัญหาที่ต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ซึ่งพวกเราเลือกปัญหาขาดความรับผิดชอบค่ะ เพราะส่วนมากกลุ่มเป้าหมายขาดความรับผิดชอบกันค่ะ
กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมขยะทองคำพวกเราได้สังเกตถึงปัญหาการทิ้งขยะโดยที่ไม่เห็นประโยชน์ พวกเราจึงได้ช่วยกันศึกษาโดยมีครูที่ปรึกษาคอยให้ความรู้เพิ่มเติมค่ะ จึงออกมาเป็นการรีไซเคิลขยะจากขยะเหลือใช้ตัวอย่างเช่น การทำกระปุกออมสินเพื่อสร้างระเบียบวินัยในการออมฝึกกระบวนการคิดสมาธิและสร้างรายได้ในระหว่างเรียนค่ะ
กิจกรรมที่3เพื่อนช่วยเพื่อนจะเป็นรองทั้ง4ฝ่ายคือฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรและฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายการเรียนทำหน้าที่ดูแลเรื่องการส่งงาน การเรียน ฝ่ายการงานทำหน้าที่กระตุ้นให้เพื่อนส่งงาน ฝ่ายสารวัตรทำหน้าที่ตรวจสอบเครื่องแต่งกายและเรื่องยาเสพติด ฝ่ายกิจกรรมทำหน้าที่ชวนเพื่อนๆเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆภายในห้องเรียนค่ะ
กิจกรรมที่ 4 ทำความดีเพื่อความดีเป็นกิจกรรมที่แกนนำทุกคน และเพื่อนทุกคนช่วยกันดูแลห้องเรียน ห้องน้ำและบริเวณโรงเรียนทำให้บริเวณโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ขึ้นค่ะ
กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมประสานความร่วมมือระหว่างบ้านวัดโรงเรียน โรงเรียนแกนนำขอสนับสนุนงบประมาณจัดทำบอร์ดและเอกสารคุณครูอรไทยวิทยาคมการศึกษาและสำนักงานค่ะ บ้านแกนนำทำหน้าที่ตรวจสอบเยี่ยมบ้านเพื่อขอความร่วมมือจากผู้ปกครองให้ช่วยดูแลเรื่องการบ้านโดยมีความรับผิดชอบค่ะ วัดหลวงพ่อที่นำสอนเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ
ผลสำเร็จนักเรียนถึงเป้าหมายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2จำนวน 18 คนมีการฝึกงานที่ดีขึ้น มีการรับผิดชอบที่ดีขึ้นค่ะ ส่งงานดีจำนวน 10 คนคิดเป็นร้อยละ 55.56% พอใช้จำนวน 7 คนคิดเป็นร้อยละ 38.89% ปรับปรุงอีก 1 คนคิดเป็นร้อยละ 5.56% ในอนาคตพวกเราคาดว่านักเรียนในระดับปรับปรุงจำนวน 1 คนจะมีการรับผิดชอบที่ดีขึ้น จะมีการส่งงานที่ดีขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าท่านคณะกรรมการมีข้อซักถามใดๆเชิญซักถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ